สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพีคในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว กลับมาเจอกันในหน้าสดแบบนี้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าพีคมีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มารีวิวทุกคนได้ดูกัน ต้องบอกเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะมีความพิเศษมาก พิเศษยังไง เพราะว่าน้องเป็นไอเทมแรก แล้วก็ไอเทมใหม่ของแบรนด์เลยค่ะทุกคน น้องก็คือนี่เลยค่ะทุกคน Meilinda Air Matte Cover Foundation ค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดของ Meilinda แล้วก็เป็นตัวแรกด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าใครเป็นแฟนของ Meilinda นะคะ ทุกคนจะรู้เลยว่า Meilinda ไม่เคยทำรองพื้น ตัวนี้คือตัวแรกเลยค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปพูดถึงคุณสมบัตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจของเขากันก่อนว่าทางแบรนด์เมลินดานะคะ เขาทำมาดีแค่ไหน นี่ก็จะเป็นกล่องของรองพื้นนะคะ เขาก็จะมาในรูปแบบนี้เลย ก็คือกล่องใหญ่มากนะแม่ ปริมาณรองพื้นนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ สีที่พีคเลือกมาในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์สี่ ค่ะ ชื่อว่า Sand นะคะ แกะกล่องมาด้านในนะคะ ก็จะเจอขวดรองพื้นของเขาเลยนะคะ เขาก็จะมาในรูปแบบขวดแก้วนะคะ ฝานะคะก็จะมาในรูปแบบด้านนะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าขวดเนี่ยจะเป็นหัวปั๊มนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ น้องตัวนี้นะคะมีราคาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเองค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ไปซื้อหรือว่าไปจับไปจองนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วนะคะ มีขายที่วสันต์ EVEANDBOY นะคะ ดับเบิลเทียม อะไรอย่างนี้นะคะ หรือใครจะสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวพีคทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติของเขากันบ้างนะคะ ว่ามีอะไรน่าจับตามองบ้าง พี่จะอ่านข้างกล่องให้ฟังเลยนะคะ ทุกคน เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์รองพื้นเนื้อ matte กำมะหยี่ค่ะ เนื้อสัมผัสนะคะ มีความนุ่มลื่นเกลี่ยง่าย แล้วก็เนื้อบางเบา สามารถปกปิดได้ในระดับปานกลางถึงสูงค่ะทุกคน น้องตัวนี้นะคะยังช่วยในเรื่องของการเบลอรูขุมขนติดทนยาวนาน และที่สำคัญนะคะ ควบคุมความมันได้แบบตลอดวันเลยจ้า ยังไม่หมดค่ะทุกคน เขายังมีส่วนผสมนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวมาด้วยค่ะทุกคนนี่ตรงนี้เลย เขาบอกว่ามีสารสกัดจากรากโสมนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการชะลอการเกิดริ้วรอยนะคะ น้ำมันแอลมอนด์นะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้น วิตามิน อี นะคะ จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพผิวให้แลดูสม่ำเสมอค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือคาโนซีนค่ะ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ คือพูดง่ายๆเลยนะคะ ว่ารองพื้นตัวนี้นะคะ เขาเป็นได้ทั้งรองพื้นแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวหน้าไปในตัวด้วยค่ะทุกคน เออเลิศมาค่ะทุกคน พีชจะสวอชเฉดสีเบอร์ศูนย์สี่ให้ดูกันเลยละกันเนาะว่าเฉดสีของเขาจะเป็นประมาณไหนนะคะ สวอชให้ดูเลยนี่ค่ะ สีของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนจะมีความเข้มกว่าหน้าพีคนิดนึง ดูเฉดสีกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลงครึ่งหน้าให้ดูเลยแล้วกันเนาะว่าระดับการปกปิดนะคะ แล้วก็เนื้อของเขานะคะ จะมีความเนียนสวยขนาดไหนคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวพี่จะลงให้ดูข้างนี้นะคะ งานที่ได้นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนในเรื่องของการปกปิดนะคะก็สามารถปกปิดได้ในระดับปานกลางนะคะอย่างตรงนี้นะคะที่ยังเห็นรอยอยู่นะคะทุกคนไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนะคะแต่ตอนนี้คือพิกเห็นอยู่นะสำหรับใครนะคะที่อยากเน้นในเรื่องของการปกปิดนะคะพิกแนะนำว่าใช้รองพื้นนะคะแท็บไปที่จุดด่างดำเพิ่มได้เลยค่ะทุกคนจะช่วยในเรื่องของการปกปิดในระดับขั้นสูงนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากพูดถึงเลยนะคะก็คือในเรื่องของเฉดสีนั่นเองนะคะพีครู้สึกว่ารองพื้นของเขานะคะจะออกไปทางแบบโทนส้มอะทุกคนคืออาจจะไม่เหมาะกับผิวคนไทยหรือเปล่าที่แบบว่าจะมีความแบบสีเหลืองอะไรเงี้ยแต่คือรองพื้นตัวนี้ออกไปทางโทนส้มนิดนึงนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวพีคขอไปลงให้เต็มหน้าก่อนเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ารอยตัวนี้นะคะจะสามารถลดไปได้ มากน้อยแค่ไหนนะคะทุกคน งานผิวที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน พีคได้ทำการแท็บรอยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คือแท็บเพิ่มไปนั่นเองนะคะ ก็สามารถปกปิดได้ดีอยู่นะ ดูดี โอเคค่ะทุกคน พี่ขออนุญาตไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบในเรื่องของการติดทนแล้วก็คุมมันกันค่ะ Finish look ของเราก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งหน้าไว้แบบนี้ประมาณสัก สาม ชั่วโมงแล้วกันเนาะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะว่าน้องจะยังคุมมันแล้วก็ติดทนอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ กลับมานะคะทุกคนสภาพหน้าของเราก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพลิกหายไปประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอะทุกคนคือไปตัดคลิปช่วงแรกอะพอตัดเสร็จนะคะ ก็มาถ่ายช่วงหลังในการสรุปนั่นเองค่ะทุกคนมาพีคจะสรุปให้ฟังเลยละกันเนาะในเรื่องของการเอ่อแบบปกปิดนะคะพี่รู้สึกว่าถ้าคะแนนเต็มสิบนะพีคให้เก้าเลยค่ะทุกคนพี่รู้สึกว่าเขาปกปิดได้ดีใครที่กำลังมองหารองพื้นที่ช่วยในเรื่องของการปกปิดนะแนะนำเลยจริงๆคือเลิศแล้วก็ในเรื่องของการคุมมันพี่รู้สึกว่าเขาก็สามารถคุมมันได้ในระดับหนึ่งตรงจมูกของพี่นะคะก็คือเอาไม่อยู่ค่ะคือปาดไปก็ยังมีคราบมันติดมาเลยนะคะแต่ส่วนตรงแก้มนะคะที่เห็นแบบเงาๆแบบนี้นะคะคือแตะไปอ่ะทุกคนอาจจะคิดว่ามีคราบมันติดมาไม่มีจ้ะ คือมันแค่เงาอ่ะทุกคนหน้าก็ไม่ได้เยิ้มด้วยทุกคนคือมันเลิศเออเขาก็สามารถคุมมันได้ในระดับหนึ่งนั่นแหละอืมส่วนในเรื่องของความติดทนนะคะนี่ค่ะทุกคนพี่ก็ยังรู้สึกว่าหน้ายังแน่นอยู่นะ ถึงอาจจะมีเฟดไปบ้างเล็กน้อยเนี่ยเห็นรอยขึ้นมานิดนึง เห็นปะแต่มันก็ไม่ได้ชัดเหมือนตอนที่ยังไม่ได้ลงนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยถ้าให้คะแนนในเรื่องของความติดทนเต็มสิบก็ให้ประมาณเก้าค่ะ เก้าคือมันดีมากใครที่เอ่ออยากแต่งหน้าไปงานปาร์ตี้หรือว่างานแบบกลางคืนอะไรเงี้ยคือแนะนำรองพื้นตัวนี้คือเลิศมากแม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับการรีวิวรองพื้นตัวใหม่ของแบรนด์ Meilinda ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบาย